นี่วัดวัดราชบูรณะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงวัดราชบูรณะแล้วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ
วัดไม่สวยวัดไม่สวย
ใช่ เอาไหม
เอาไปด้วยกันนะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่นี่ผมที่ผมอยู่นะครับก็คือวัดราชบูรณะนะครับ โอ้สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรง ข้างบนกันนะครับ ว่าบรรยากาศ จะเป็นยังไง
แต่วัดที่ถ่ายไป ความสมบูรณ์มันมีเยอะเลย
ใครที่เคยมาแล้วหรือใครที่ยังไม่เคยมานะครับ มาเที่ยวพร้อมๆกัน ไปกับผมได้เลยนะครับ อี พี นี้จะพาเที่ยว โบราณสถานนะครับ
โบราณสถาน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นกันนะครับ เดี๋ยวเดินไปทางนู้นเผื่ออีกขึ้นอีกฝั่งทางนี้ขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นฝั่งนู้น
อ๋อ ใช่เหรอ เนี่ย
ใช่
ก็ขึ้นตรงนี้ได้อยู่ แต่ตรงนั้นเขาไม่ให้ขึ้น เพราะว่ามันไม่มีราว ใช่
โอ้
แต่แล้วก็ประตูมันก็ปิดด้วย
ขึ้นไม่ได้นะครับข้างบนนู้น
นี่คือ
ตรงนี้คืออะไร
พระปางประธาน
ฮะ
พระ ปางประธาน
ตรงนี้ก็คือพระปรางประธานนะครับ เดินระวังหน่อยนะ นี่คือ ด้านหลังที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ
แต่ตรงนี้มีราวไงเขาก็เลยให้ขึ้น
ต้องขึ้นฝั่งนี้อะ
เออต้องขึ้นได้ขึ้นได้สองฝั่งอ่ะ แต่สูงอยู่นะ
อู้
ไหวไหม ลองสิ หนึ่ง สอง สาม สี่
เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับผม
มา
ทางจะชันนิดๆนะครับ ออก มีราวให้จับด้วย
มีราวให้จับ ชันอยู่นะ ฝนมันจะตกด้วย
โอ้ทุกคน นี่เราอยู่ข้างบนแล้วนะครับ
รอบ
เดี๋ยวจะขึ้นไปดู
ก็มีพระเนี่ย
นี่คือ ข้างล่างนะครับ อู้ ทุกคน เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ โอ้ นี่เขาไม่ให้เข้านะครับ อู้ ตรงนี้ที่เรา เดินมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือ ข้างล่าง ตรงนี้ห้ามห้ามผ่าน ดูครับ โอ้ เดี๋ยวลงไปกันครับ ทางชันหน่อยนะครับ ได้บรรยากาศนะครับวิวมุมสูง วัดราชบูรณะนะครับ เป็นวัดเก่าแก่
กระรอกอีกแล้วเธอ เอาหายไปแล้วอ่ะ
ลมแรง
วิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
นี่คือบรรยากาศนะครับ นี้เราอยู่บนพระปรางเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราดู อู้
สูงอยู่นะ แต่ลมเย็น เราน่าจะมาตอนเย็นแล้วล่ะ มันก็เลยเป็นลักษณะของลมเย็นเย็น
อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ พระปรางนะครับ ก็สูงสูงเยอะ
สูงสูงประมาณสองชั้นได้ น่าจะสองชั้นถึงสามชั้นได้
ก็สูงพอใช้ได้เลย นี่ลมเย็นมากเลยนะครับ
ใช่แต่
ขานี่สั่นนิดๆเลยนะ
แต่พอดีเรามาตอนเย็นไง ตอนช่วงบ่ายๆ ก็เลยทำให้แบบไม่ร้อนเท่าไหร่
อืม
และอย่างประกอบกับอากาศเหมือนครึ้ม
โอ้สูงมากเลยนะครับข้างบนนู่น อืม ถามว่าสูงไหม ถ้ามองก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าใครที่แบบกลัวๆหน่อยก็ สูง ผมยอมรับว่าก็สูงครับ เดี๋ยวเราไปต่อ กันที่ข้างล่างนะครับว่าจะ บรรยากาศโดยรอบจะเป็นยังไง ไป ชันไหมเนี่ย โอ้
พอได้อยู่นะ
อันนี้ก็ได้ครับ แต่ต้องเดินระระวังหน่อยนะครับ นี่ครับ
ดาวให้จับ
แต่มีราวให้จับโอ้ นี่ครับที่เราขึ้นไปเมื่อสักครู่นะครับ โอ้ สวยงาม นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ
แบบโดนระเบิดโดนอะไรไปเนี้ยมันจะรุ่งเรืองมากเลยอะ
โบราณสถานสำคัญของ จังหวัดอยุธยา
อยุธยาเออ สมัยก่อนอะ
ในมุมนี้ครับ
เมื่อสองสามร้อยปีมาแล้วอะ
สวย มุมนี้สวย
คนสมัยก่อนเขาก็เก่งเนาะขนาดแบบ
นี่พระพุทธรูปเก่ามากเลยนะ
ใช่ ขนาดเขาแบบเทคโนโลยีเขายังไม่
ทุกคนครับ หวังว่าจะได้รับชมและมีความสุขกับการชมคลิปนี้นะครับ อี พี นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย